สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานพื้นบ้าน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในการกราบพระรัตนตรัยจากภาษาบาลีจะกำกับภาษาไทย เพื่อให้ซาบซึ้งในจิตในใจ ทุกบททุกตอน เวลาพระสวดมนต์จะได้เข้าใจในบทสวดนั้นๆ เบื้องต้นขอนำในบทกราบพระรัตนตรัย โยโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยะสะภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้ว ตะมะยังภควันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเลหิ ยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อันยกขึ้นตามสมควรแล้ว สาธุโนภันเตภควา สุจิรปรินิพุโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มัชฌิมาชนะตานุกัมปมาณสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสกาเรทุกขตะปัญญาการภูเตปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ กัมหากังทีฆรัตตัง หิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กล่าวสามจบในบทนี้ อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูลเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดี